คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโคตรบ็อบ Channel นะครับวัยรุ่นนะ วันนี้ก็จะมาลุยกันในเกมเพอร์ซีอุสเจ้าเก่าเจ้าเดิมในทุน หนึ่งพัน บาทซัด bet สามสิบ ตึงตึงไหวไม่ไหวมาลุ้นมาพร้อมกันไปห้าสิบผล auto ตาม step ตามระเบียบมาก่อนเหมือนเดิมนะครับผมสวัสดีทุกคนครั้งด้วยใครที่มาครับชมรับฟังทางนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยดอกนี้ไหตึงๆ สี่พันห้าสิบ บาทเฮ้ยไหลมาต่ออีกสามร้อยห้าสิบเอ็ดเอา เอา เอาโอ้โหเอาตั้งแต่หัวม้วนอย่างนี้ เดือดอยู่แล้วผมบอกเลยวันนี้การันตีแน่นอนว่ะ เย็ดเข้ ไม้แรกเอาตึงกำไรมาเลยมาก่อนเลย ยังพูดไม่ทันจบเลยนะโอเคเหมือนเดิมทุกคน ก็ฝากด้วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมดูเพื่อความบันเทิงดูความสนุกดูเพื่อความหายยงหายอยากว่าไปไม่ต้องเล่นเองนะดูผมเล่นก็มันได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆโอ้โหหายแถวสองถ้าเข้ามึงเอ้ยซ้ำรอยนะบอกเลยว่าตึงๆไปอีกที แล้วก็เหมือนเดิมใครที่เข้ามาดูใหม่ไม่เคยคุยกับผมไม่เคยดูผมนะครับผมฝากมีอะไรจะบอกก็คืออยากเห็นเกมอะไรสามารถขอเข้ามาได้นะครับผมนะ และช่วงนี้ sub เราก็ใกล้ถึงเป้าแล้วเรียบร้อยนะครับผมยังไงฝากนิดนึงนะครับถึงปั๊บถึงเป้าเมื่อไหร่จะมี ของรางวัลกิจกรรมดีๆมาให้ร่วมสนุกกันแน่นอนนะครับจังหวะนี้ลุยต่อเลยฮะเหลือยี่สิบห้าหมุนนะครับผม แต่ยังไงการันตีกำไรแล้วฮะ การันตีกำไรแล้วผมดูทรงนะ อย่างน้อยอย่างที่ผมบอกตลอดว่า ขอแค่ไม่ตามทุนนั้นคือดีแล้วนะครับเออคือถ้าแบบ นะคิดภาพทุกคนว่าตามทุนแม่งเหนื่อยนะเว้ย ตามทุนมันเหนื่อยนะเว้ย คือแบบ อืมนั่นแหละเหนื่อย เพราะงั้นนะ ดีแล้วที่มันไม่ต้องตามทุนแล้วดอกนี้ยังไงอ๋อเหมือนเจจะเข้าฮะ ไม่เป็นไร โอเคห้าสิบหมุนแรกถือว่าปังถือว่าปังอย่างนี้ฮะกำไรมาเน้นๆตั้งแต่ห้าสิบหมุนแรก เอาดีครับผมไม้มาอีก สองพันสามสิบเจ็ด บาทนะครับโอ้โห เบสสามสิบช่วงนี้มันตึงไม่หยอกจริงๆนะ มันตึงไม่หยอกจริงๆนะ เออไปครับผมเล่นต่อเลยเปิดมาห้าสิบหมุนแรกกำไรมาแล้ว ห้าพัน ด้วย เออแต่ไม่หยุดแค่นี้อยู่แล้วครับผมมันได้ขนาดนี้จะหยุดทำไมซัดต่อฮะเกมกำลังขาขึ้น ดวงกำลังมา เออเพราะงั้นสัตว์ตึงๆได้ผมว่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก บาทเห็นไหม เห็นไหม มันยังได้อยู่แล้วเพิ่งมาจะมาเลิกอะไรใช่ไหมล่ะ เออมันยังไม่ได้ entertain เพื่อนๆเลยมันต้องเอาหน่อย มีหมื่นหรือเปล่าวันนี้มีหมื่นมีใจหรือเปล่า ถ้าเองมีหมื่นมีใจเองก็จัดมา scatter ดอกนี้สิบหมุนฟรี bet สามสิบฮะมาดูกัน มาดูกันว่าแตกนอกดีขนาดนี้ free game จะขนาดไหน จะหมาไม่แดกขนาดไหนดีกว่า <laughs> เออ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะ ไม่รู้มันจะเข้าเปล่านะ มาเก็บคูณมาก่อนคูณแปดฮะ แล้วยังไงดีกว่า หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มา โอ้โห มาแต่คูณไม่มีไส้เลยว่ะ มาแต่ มาแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ดูดิ ดูดิ โอ้โห วายอุตส่าห์ลงแถวสอง แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่ะ แล้วเก็บคูณมาเพิ่ม คูณสิบห้าแล้ว แต่ไม่มีเงินฮะ มีแต่คูณฮะ ไอ้เหี้ยมีแต่ทรงฮะ แอคไปวันๆ แต่ไม่มีตังค์ครับผม อย่างงี้ อา อา สิบหมุนฟรีได้มาทั้งหมด ยี่สิบแปด บาท โอ้โห รวย รวยควยไอ้สัส เอามาอีกที มา เอาดีๆเถอะไอ้เหี้ย มึงอย่าทำตัวทุเรศอะไรขนาดนั้นเลยวะ พูดจริงๆนะ ไอ้เหี้ย สิบหมุนฟรีเบทสามสิบ มึงให้กูมายี่สิบแปดบาท โอ้โห เอาไว้อมเหอะมึงอะ ไอ้สัส ควยเกมหัวควย เย็ดเป็ด โอ้ มันน่าเกลียดเกินทุกคนจริงๆ ร้อยหนึ่งก็ว่าน่าเกลียดแล้วนะ แต่อันนี้ สามสิบบาทยังไม่ถึงอะ เท่าตัวเบ็ดมันเองยังไม่ถึงอะ เออ กลายเป็นว่าไม้เมื่อกี้เราขาดทุนด้วย สองบาทอะ เออ สิบ <chuckles> โอ้ ยิ่งคิดยิ่งรู้สึกแย่ฮะ ช่างมันแล้วกันนะ ปล่อยไป มา มาลุ้นกันครั้งนี้ดีกว่า อืม คูณยี่สิบแล้วด้วยนะครับผม แล้วเรามา ร้อยแปดสิบ แล้วด้วยฮะ ทรงเหมือนจะไปได้อยู่ ขอเบิ่มๆสักทีนึงนะ คือแบบว่าส่างเลยนะ ขอแบบตึงๆบึงๆสักทีนึง นี่คือตื่นส่างเลยนะ โอ้โห โอเค เค โอเค ไม่ผิดหวังตอนนี้ไปแล้วสิบบาท โอเคครับ มันต้องอย่างนี้ดิเพื่อน อืม มันต้องอย่างนี้เว้ย ไม่ใช่มาแบบ ยี่สิบแปด บาท พ่อมึงอะ ไอ้เหี้ย เออ มา ผมว่าหมื่นได้วันนี้ ไปเลย let's go เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ใครยังไม่กดซับดูถึงตรงนี้ ผมฝากกดซับกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วัยรุ่น วัยรุ่นวัยใสวัยใจ คูณสามสิบห้าแล้วฮะ คูณสามสิบห้าแล้ว แต่ว่ายังไม่มีเบิ่มๆมาอีกสักทีเลยนะ โอเค ได้มา พันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ถือว่าแจ่มอยู่ ไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่แย่แล้วกันนะครับ อืม อย่างน้อยขึ้นพันผมโอเคหมดอะ ไป เบ็ดห้าสิบ ปิดท้ายมาสักสามสิบหมุนแล้วกัน นะครับผม ผมว่าหมื่นเราทำได้ฮะ ไหนๆก็แตกนอกดีแล้ว วัดดวงกับเบ็ดห้าสิบเลยแล้วกันนะ ว่าจะถึงหมื่นหรือจะลดนะครับผม แต่เท่าไหร่เท่านั้นนะ เล่นต้องมีกฎมีเกณฑ์นะ เจ ดอกนี้ตึงๆ สองพันสองร้อยสี่สิบ บาทครับผม โอ้โห ไหลไปหายอีกเก้าร้อยฮะ เรียบร้อยว่ะทุกคน ขึ้นหมื่นได้ว่ะ เอ้ย มันต้องอย่างนี้ว่ะ สามพันหกร้อยหกสิบ บาทครับผม โอ้โห ดอกนี้จัดมาสวยๆ เจกับไหอะ เจกับไหจัดให้ ขอบคุณครับผม มาฮะ สิบเจ็ด หมุนสุดท้ายดูซิว่าจะอยู่ในหมื่นหรือเปล่านะ น่าจะอยู่ในหมื่นได้อยู่นะ ผมดูทรงมันก็ยังมาเรื่อยๆ ยังมาเรื่อยๆอยู่ ถึงมันจะไม่ได้แบบว่าบึ้มบั้มซัมเบ้นะ แต่ว่าก็ยังได้อยู่นะครับ โอเค สิบห้า หมุนสุดท้ายลุ้นแบบพร้อมๆกันนะครับวัยรุ่น มา สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ เอ้า ห้า มา ห้า มาแล้ว สี่ เอ้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอน โอเค ยังไง ยังอยู่ในหมื่นอยู่กำไรเน้นๆวันนี้ฮะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ ยังไงผมฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ เจอกันใหม่ในวันถัดไป วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน แล้วเจอกัน สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆฮะ